สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูกี้อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกี้จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะลูกวิชาภาษาไทยเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าเสียงสระในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียงนะคะ และเราก็ได้เรียนมาถึงสระแอะกันแล้วใช่ไหมคะสระแอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ที่มีสระแอนะคะอยู่ด้านหน้า และมีสระอะอยู่ด้านหลัง อ่านว่าสระแอะนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมารอคุณครูไว้ได้เลยนะคะ หนังสือภาษาไทย ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะครูกี้จะพาเด็กๆอ่านทบทวนสระในภาษาไทยอีกหนึ่งรอบนะคะลูก ไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูกี้นะคะจะพาเด็กๆอ่านทบทวน สระในภาษาไทยของเรากันก่อนนะคะ สระในภาษาไทยนะคะมีทั้งหมด 21 รูปนะคะ 32 เสียงนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ เด็กๆชี้และอ่านตามครูกี้ได้เลยค่ะ สระอะมีสองหัว สระอาลากข้าง สระอิไม่มีขีด สระอีมีหนึ่งขีด สระอึมีวงกลม สระอือมีสองขีด สระอุลากลงมา สระอูลากขึ้นไป สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มะลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ซึ่ง ลึลือสองตัวสุดท้ายนี้นะคะ เรายกเลิกการใช้ไปแล้วนะคะ
หลังจากที่เรานะคะได้อ่านสระในภาษาไทยทบทวนไปแล้วนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ และเปิดไปหน้าที่ 24 นะคะลูก หน้าที่ 24 นะคะ จะมีเลข 2 กับเลข 4 นะคะ อยู่มุมบนด้านขวามือนะคะ สังเกตได้นะคะ เด็กเปิดมาแล้วนะคะ จะมีแบบฝึกหัด 2 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นการฝึกเขียนสระแอะตามเส้นประนะคะ ส่วนตอนที่2นะคะก็จะเป็นการเขียนคำและพยางค์ที่มีสระแอะนะคะแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ใน ตอนที่2นี้ก็จะมีรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพเหมือนคอนโดนะคะเหมือนตึกนะคะเป็นที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็จะมี คำนะคะ ให้เด็กๆนะคะได้ นำมาเขียนนะคะฝึกเขียนลงในช่องว่างบรรทัดนะคะที่ว่างเว้นไว้ให้เด็กๆได้เขียนคำตอบลงไปนะคะ เรามาดูตอนที่1กันเลยนะคะวิธีการนะคะสระแอะ ครูกี้ก็ได้เกริ่นนำไปแล้วว่าสระแอะนะคะจะมีสระแออยู่ด้านหน้านะคะและก็มีสระอะอยู่ด้านหลังนะคะอ่านว่าสระแอะนะคะและมีขีดตรงกลางนะคะขีดตรงกลางก็คือขีดที่เว้นไว้สำหรับพยัญชนะนะคะเมื่อพยัญชนะมาอยู่นะคะขีดนะคะเมื่อพยัญชนะมาอยู่ตรงกลางของสระแอะนะคะขีดตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ทีนี้ครูกี้จะพาเด็กๆมาเขียนนะคะลูก วิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบดินสอขึ้นมานะคะ เด็กๆจิ้มนะคะม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะขีดเป็นเส้นตรงขึ้นไปด้านบนจนถึงเส้นนะคะ และก็ขีดนะคะขีดทับเส้นตรงกลางตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และตามมาด้วยสระอะนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะตวัดหางขึ้นด้านบนนะคะ แค่นี้เองนะคะสระแอะนะคะในบรรทัดที่1นะคะส่วนบรรทัดที่2ก็จะเป็นการเขียน freehand นะคะซึ่งครูกี้จะมีจุดไว้ให้เด็กๆนะคะ ทำเครื่องหมายไว้ให้เด็กๆนะคะเพื่อที่เด็กๆนะคะจะได้เขียนตรงกันนะคะกับบรรทัดด้านบนเพื่อความเป็นระเบียบและก็ความสวยงามมากขึ้นนะคะเด็กใช้ดินสอนะคะจิ้มนะคะ ที่เส้นด้านล่างของเรานะคะม้วนหัวเป็นวงกลมขีดเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ยกดินสอขึ้นนะคะและขีดเป็นเส้นตรงในแนวนอนนะคะ ทำสระอะม้วนหัวเป็นวงกลมตวัดหางขึ้นด้านบนนะคะแบบนี้แค่นี้เองนะคะ ที่เหลือให้เด็กๆนะคะลองฝึกเขียนเองนะคะ ในส่วนตอนที่2ของเรานะคะ ส่วนตอนที่2ของเรานะคะก็จะมี คำนะคะ มีตัวอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูกี้นะคะ จะพาเด็กๆดูไปทีละภาพนะคะ และก็อ่านนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ว่าคำไหนนะคะ ที่ออกเสียงมีสระแอะบ้างนะคะ ดูคำแรกนะคะ ปอปานะคะ กับสระเอะนะคะ สระเอะนะคะลูก ปอเอะเปะ นะคะ ต่อมายอยักษ์สระแอะนะคะ ยอแอะแยะ นะคะ ต่อมาตอเต่าสระเอะนะคะ ตอเอะเตะนะคะ ต่อมากอไก่สระแอะ กอแอะแกะ ต่อมานะคะทอทหารสระเอะนะคะ ทอเอะเทะนะคะ ในส่วนของบรรทัดที่2นะคะ พอพานสระแอะ พอแอะแพะ ต่อมานอหนูสระแอะนะคะ อ่านว่านอแอะแนะ ต่อมานะคะ ลอลิงสระเอะนะคะ ลอเอะเละ ต่อมานะคะ คอควายสระแอะนะคะ คอแอะแคะ ต่อมานะคะ งองูสระแอะ งอแอะแงะนะคะ เมื่อเราได้อ่านและก็ได้รู้ว่าการอ่านออกเสียงนะคะ คำไหนที่มีสระแอะไปแล้วนะคะ เราจะมาเขียนนะคะ นำคำตอบที่ถูกต้องเขียนลงไปในบรรทัดนะคะ คำแรกปอปาสระเอะ อันนี้ใช่หรือเปล่าคะลูก ไม่ใช่นะคะ เรานำมาเขียนไหมคะ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องนำมาเขียน ต่อมานะคะ ยอยักษ์สระแอะ ยอแอะแยะ เป็นคำที่ออกเสียงมีสระแอะใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆนำคำนี้นะคะ ลงมาเขียน ก่อนที่จะเขียนเด็กๆโยงเส้นยอยักษ์นะคะ มาที่ตรงกลางตรงขีดตรงนี้นะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะว่ายอยักษ์จะต้องมาแทนที่ขีดตรงนี้และขีดตรงนี้จะหายไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็นำมาเขียนลงในบรรทัดนะคะ เขียนสระแอก่อนนะคะ เอาดินสอจิ้มที่เส้นด้านล่างม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วตัวอะไรคะลูก ยอยักษ์ใช่ไหมคะ ขีดหายไป นี่เขียนยอยักษ์นะคะ ลงไป นะคะ ต่อจากยอยักษ์เป็นอะไรคะลูก สระอะใช่ไหมคะ ม้วนหัวเป็นวงกลม ตวัดหาง แบบนี้นะคะ อ่านว่ายอแอะแยะนะคะ เท่านี้เองนะคะ ง่ายไหมคะลูก ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังเขียนไม่ได้นะคะ ก็สามารถให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยประคองมือเด็กๆนะคะ ในการเขียนนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เกิดความชำนาญนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ ฝึกอ่านคำด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กๆนะคะจะได้เกิดความชำนาญนะคะ สามารถอ่านนะคะ และก็สะกดคำได้ถูกต้องและแม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะคะ เด็กๆ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูกี้ก็ขอฝากเด็กๆด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ การอ่านพยัญชนะไทย อ่านสระไทยนะคะ รวมถึงการฝึกเขียนชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลชื่อเล่นของเด็กๆนะคะ ให้คล่องด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กๆนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ เมื่อถึงเวลาที่โรงเรียนเปิดแล้วนะคะ เราจะเขียนหนังสือได้คล่องแคล่วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ